ในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ปีนี้หญิง เก่งนักบุญใจพระตัวจริงเสียงจริง แม่ไพลินโตอิมเจ้าของผลิตภัณฑ์ปลาร้าจาวิรัตศูนย์รวมอาหารของฝากจาวิรัตเอาเลท ขออาราธนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดอำนวยพรให้ท่านและครอบครัว จงมีความโชคดีมีความสุข และความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องสุขภาพแข็งแรงไร้ทุกโศกโรคภัยไร้ทุกเคราะห์เข็ญกรรมเวรวิบากอาภัพทั้งหลายพรใดล้ำพรใด เลิศพรใด ประเสริฐจงบังเกิดมีแด่ท่านและครอบครัวตลอดปีตลอดชาติเทิน แม่ไพลินหญิงเก่งคนกล้านักบุญปากน้ำโพระเบิดฟอร์มเก่งระดมขุนพลคลังสมองระดับแนวหน้าขับเคลื่อน พัฒนาจากวิรัตเอาเลทศูนย์รวมอาหารของฝากนานาชนิดอย่างก้าวกระโดด รับนักเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปักหมุดหยุดที่จากวิรัตเอาเลทพยุหคีรีนครสวรรค์แวะที่เดียวอิ่มอร่อยของฝากครบ
จอดจอดจอด ใครที่กำลังจะไปกับครอบครัว ก็อย่าลืมแวะจาวิลัตเอาท์เล็ตนครสวรรค์กันนะคะ เราพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ไม่ว่าจะขึ้นเหนือหรือลงใต้ เรายินดีให้บริการค่ะ และถ้าใครสงสัยว่าแวะจาวิลัตแล้วดียังไง ตามมาดูกันเลย เรามีร้านอาหารตามสั่งและร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเมนูแสนอร่อย หรือใครที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ร้านข้าวแกงเราก็มีครบ รับประกันความอร่อย ถูกใจสายเดินทางอย่างแน่นอน นอกจากนี้ร้านเรายังมีคาเฟ่ที่มีเมนูเครื่องดื่มมากมาย ให้สายคาเฟ่ได้เลือกซื้อนำไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้อย่างพอใจ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ ของฝากจากร้านจาวิรัตจุดรวมของฝากรายใหญ่จากนครสวรรค์ เรามีของฝากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำพริกของจาวิรัตหรือน้ำปลาร้าจาวิรัตแต่ละเมนูที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะรับรู้ถึงความแซ่บความนัว ความอร่อย ซึ่งเราขอแนะนำตัวสินค้าขายดีของร้าน คือแจ่วบองทรงเครื่องฝาส้ม และปลาร้าทรงเครื่องฝาเหลือง ซึ่งลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยมาก แต่ถ้าใครต้องการเมนูอื่นๆ อย่างน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกนรก ร้านเราก็จัดให้ ทั้งน้ำพริกเผากุ้ง เผาแมงดา เผาผัดหมู หรือนรกปลาย่าง นรกปลาร้าและนรกแมงดาเราก็มี แต่ ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด